สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเอามาแล้วครับพี่น้องเนาะเลขแม่ความหวังหมู่บ้าน หรือว่าแม่บ้านเขว้าเด้อครับผมครับอันนี้เป็นให้ ต่องวดแล้วก็กลางงวดครับพี่น้องเนาะเป็นเลข สองสองหกกับสองสองแปดเด้อครับผมครับ วันหวยออกครับพี่น้องสิเป็นตัวใดแม่ไปวัดบ่ครับผมเพราะว่าเพิ่น เคยไปเบิ่งเลขอยุด อ่าที่ตัวปูครับผมครับเพิ่นก็ได้มาครับพี่น้องเนาะรวมไปถึง เลขฝันวันหวยออกของแม่จะเป็นตัวใดครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ความหวังหมู่บ้านก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่กันเลยครับ แม่ครับก็มาเชียร์สวัสดีแม่บ้านเข้าครับผม
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล
แม่
มันจะได้ยินแม่แม่ย่านคนมาหลายแม่เลยไม่อยากบอก
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่าอย่างน้อยคนมาหลายแท้แน่นอน
ครับผม เป็นยังไงแม่เลขเปลี่ยนแปลงบ่ทีฝันก้อนหน้านี้ กับมือนี้ครับผม
กับฟันไม่เนาะแต่ว่าก็หลายหลายฟัน
<laughs> หลายฝัน
ว่า
ครับเอาคิดว่ามั่นใจแล้วแม่
อืม เออมั่นใจมันบอก
ครับ
แม่ก็ค่อนข้างมั่นใจ เก้าสิบผู้หลังเนี่ย ถ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมั่นใจต้น
อืม
คือ แม่แม่กับฟันนั่นแหละแม่ฟันแล้วไปที่นี่ แม่ฟันว่าผู้เฒ่าตายผู้เฒ่าตายสองคน
ครับผม
เอาไปจัดเออไปจัดบ้านงานศพ ไอ้ไปจัดบ้านอยู่บ้านงานศพเพื่อนแล้วมันบ้านเลขที่เพื่อนน่ะมันเป็นคล้ายๆบ้านแฝด
ครับผม
มันเป็น มันเป็นบ้านเลขที่ติดกันหกแปดกับหกเก้า
ครับ แปดนั่นก็แม่
หกแปดกับหกเก้า
หกแปดกับหกเก้า
จ้ะ ที่นี่แม่ก็เลยว่า ถ้ามันจะออกนี่ดีเลขที่นั่น คือเมื่อวานเนี่ยเขาจะต้องเอาทะเบียนรถมาส่งแม่เป็นบอก
ครับแม่
จ้าฉันเลขตัวหกแปดหกเก้า ที่ออกนี่
ครับ
ทะเบียนรถลูกที่จะมานี่เพราะว่า เพื่อนซื้อให้เขาบ่แม่นรถใหม่แม่นบ่มันจะต้องไปเออเพื่อนถ้าเขาไปเฮ็ดเฮ็ดเปลี่ยนซื้อน่ะมันต้องเปลี่ยนทะเบียนรถใหม่
ครับ ครับผม
บัดนี้ ไอ้แม่แม่ฟันหกแปดหกเก้าน่ะได้ได้ก้อนออกสองมือ
ครับ
แม่ ทะเบียนรถมันมันมันมาตรงกันเลยอ่ะ
โอ้
แม่แม่อัศจรรย์น่ะคือว่าเอามันคือมาตัวนี้อหย่างเสียแบบแบบเราเมื่อเช้านี้ก็เลยไปหาหลวงปู่หลวงปู่แล้วก็ไป
ครับ
เออไปบีบแตรให้เราสามเทีย
ครับ
แล้ว คือวันที่สี่หรือวันที่ห้าแม่จะต้องที่ต้นพระป่าแล้ว
ครับแม่
ถึงถือกับบ่ถือกับสร้างแม่ก็ต้องได้เฮ็ดเพราะว่าแม่ต้องเฮ็ดตอนออกพรรษา
ครับ
แล้ววันที่เจ็ดจะต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
วันที่เจ็ดแม่ก็โรงพยาบาลแม่ก็ต้องเฮ็ดก่อน เออถึงชื่อเลขถือเลขว่าถือแม่ก็ต้องได้เฮ็ด
ครับ
ประมาณวันที่ห้าแล้ว แม่ก็เลยไปบอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่เลขลูกฝันตัวนี้ตัวนี้ แล้วที่มันดันมาตรงกับ ทะเบียนรถ
ครับผม
ลูก แม่เลยไปบอกเพื่อนแล้วที่นี่แม่ก็ไปบีบแต่สามเทีย
ครับ
ไปบอกปู่ว่าถ้าหลวงปู่จะมีตาลูกถ้าอยากได้ ต้นผ้าต้นใหญ่ก็คือต้องให้ได้ออกอย่างแม่ประมาณนี้แม่เว่าไปแล้วที่นี่แม่ก็ไปบีบแต่ให้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วแม่ก็ไปบีบแต่มองตรง หลวงปู่พญานาค
ครับ
เราก็ไปบอกไปบีบแต่แล้วก็บอกแล้วว่าให้ปล่อยเลขทะเบียนรถเนี่ยออกแต่ครั้งนั้นที่แม่ได้รถมาครั้งแรกทะเบียนเป็นหนึ่งศูนย์
ครับ
แม่ไปแต่ให้เราว่า ปล่อยเลขออกแล้วเลขก็ออกเลขแล้วหนึ่งศูนย์
อืม ครับ
แรกเลยที่ก็เลขออกหนึ่งศูนย์เลย
ครับแม่
เรา มันมันเป็นอย่างที่แบบเพื่อนเอามาให้เมื่อวานนี่ตอนนี้มันแรง
ครับ
มันดันมาเบิ่งแล้วมันมาส่ง เลขน่ะมันเป็นหกเอสองหก แปดหก
สองหก แปดหกครับผม
จ้ะ
ทะเบียนรถ มอไซค์แม่
มันไปไป หมอใจแม่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เพราะว่า ข้างแรกที่เอามาหนึ่งศูนย์อ่ะออกเลยคนกับลูกเบิดเรามือเมื่อนี้เพิ่นก็ซื้อกันหลายเนี่ยเพราะว่าเพิ่นว่าอันใดที่เกี่ยวกับแม่เนี่ยมักออก
ครับ
ก็เลยอยากโทรบอกมันมันมันคือกับความฝัน
อืมหกแปดแปดหกตรงกับความฝัน
จ้ะ
ถ้ากลับหัวหกเก่าพี่น้องลองเบิ่ง
จ้ะ เพราะว่าเลขตัวนี้นั่นแม่ฝันเจ้าบ้านหลังนี้สองเที่ยนั่นเลยหลังจากที่เว่ากับไอ้เก้ามาเชียแล้วในในรอบที่หลังมาน่ะแม่ฝันเจ้าบ้านหลังนี้สองเที่ย
สองหก ครับ
ก็แม่ถือว่ามันเพิ่นมาย่ำสิอันนี้
ครับแม่
จ้ะนั่นแหละจ้ะแล้วก็เลยโทรบอกเก้ามาเชีย
อืม
จะเป็นยังไงเนาะ
นี่ฝันล่าสุดครับพี่น้องเนาะฝันล่าสุดเลย ครับ
จ้ะ
กับเลขทะเบียนรถแต่ว่าแม่กับบ่ได้ไปเบิ่งอยู่ตัวปูนบ่ครับผม
กับแม่เบิ้งมาจ้าแม่เบิ้งแต่แม่เบิ้งเห็นแล้วแม่ก็เลย
อืม
แม่ไม่อยากหาหลายตัวไหมก็เลยบอก
เพิ่นก็สิให้ตัวนี้เนาะแม่เนาะ ครับ
จ้าแล้วแม่ก็ว่าถ้าหลวงปู่จะ เมตตาก็คือ ขอให้ทะเบียนรถลูกออก
ครับ
แม่แดไปสามเที่ยเราจะไปจอดอยู่ตรงหน้าเราเลยเห็นแล้วเรารู้ว่าทะเบียนรถตัวนี้ตัวนี้อย่างที่ประมาณนี้
ครับแม่ ครับ
จ้ะ
นี่แหละครับผม เอา
แม่ค่อนข้างมั่นใจมากเลยถ้าให้ร้อยแม่ให้เก้าสิบมื้อนี้
ครับผม ตัวใดแม่ที่แม่มักคักๆนี่
แม่มักนะแม่มักแปดหก
หกแปดแปดหกเพราะว่า ฝันตรงกับป้ายทะเบียนรถเด้อครับผม
จ้ะมักแปดหกจ้ะ
ครับแปดหกมักแปดหกครับพี่น้องเนาะ ครับ
จ้ะ
เอา ขอให้เป็นโชคเป็นลาภครับผม ครับ แม่
จ้ะ จริงๆลงกับ
ความหวังหมู่บ้านครับ
เป็นเจ็ดหกเจ็ดหกก็ได้น้ำเนี่ยเพราะว่า ถ้ามันจางลายมันก็คือมีถึงนี้ลงอ่ะแม่ก็เอา
อืม แม่สิซื้อกันไว้จังซี่มาครับผม
จ้ากันไว้แบบนี้
ครับ มันดังหลาย
ได้ว่า สองแปดตัวเก้ากะเรียนไว้เถอะจ้ะที่ทะเบียนบ้านนะ
โอ้ มันอยู่ใน
เลย
มันอยู่ในทะเบียนรถแม่อยู่นี่สองแปดนี่สองหกมันนี่
จ้า
ครับผม
จ้า
เอาครับพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็ ย่านเลขหลายตัวครับผมเพิ่นก็พยายามครับพี่น้อง มักตัวใดก็จัดเอาเด้อครับผม มักหกแปดหรือว่า สองแปดครับพี่น้องเนาะสองหกจะได้ประมาณนี้กับหกเก่าอีกคู่หนึ่ง ครับ
จ้า
นี่แหละครับผม เอาจักหน่อยคนจะมาหาที่แม่
จ้า
ครับ ให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับผมเดี๋ยวแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดต้นเงินต้นผ้าป่าไปถวายหลวงปู่นำครับผม ก่อนออกพรรษานี่ครับพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องที่โชคดี กับแนวทางตัวเลขแม่ความหวังหมู่บ้านเด้อครับผม ก็มาแชร์กะสิรบกวนแม่ซ้ำนี่เด้อครับแม่
จ้าจ้าจ้า
ขอบพระคุณแม่ครับผม อยู่ดีไม่แห้งแม่สวัสดีครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องครับผม แม่ความหวังหมู่บ้านครับ เพิ่นฝันล่าสุดนี่เด้อครับผมฝันว่าคนเสียชีวิตสองคนผู้เฒ่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเอาไปไว้บ้านเลขที่ที่เป็นบ้านแฝดติดๆกันนะครับผม บ้านเลขที่หกแปดกับหกเก้าเด้อครับพี่น้องเนาะครับ ซึ่งบังเอิญอีหลีครับผม เลขทะเบียนรถไม่มอเตอร์ไซค์เพิ่นที่ อ่ามีแม่ที่เพิ่นซื้อให้ครับผมเพิ่นได้โชคได้ลาภนำแม่บ้านเขว้างวดก้อนหน้านั้นครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ทะเบียน อ่ามาใหม่ครับผมก็คือสอง เพิ่นอธิษฐานได้ครับผม ว่า ถ้าตรงกันนี่เพิ่นสิมีความมั่นใจมาก ตรงกันอีหลีครับพี่น้องเนาะทะเบียนรถสองหกแปดหก ตรงกับบ้านเลขที่ในความฝันแม่ได้อครับผม แปดหกหกแปดเพิ่นว่าถ้าดังหลายก็ กันไว้นำเจ็ดหกครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับผม แต่ว่าแม่ที่เว้าในคลิปเพิ่นก็บ่ให้ทีมสองแปดได้ครับผมก็อยู่ในเทคทะเบียนรถอยู่ครับทะเบียนรถสองหกแปดหกครับพี่น้องเนาะตัดเลนเอาครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับแม่ก็จะมีบุญใหญ่นำครับผมช่วง ก่อนเขาออกพรรษาครับผม เพิ่นเฮ็ดต้นผ้าป่าครับพี่น้องเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีหนึ่งตุลาคมหกสิบแปด สวัสดีครับ